พิมยาดาค่ะ
บวรลักษณ์ครับ บวรลักษณ์ จุฑาเทพ
จุฑาเทพ สู้เขาญี่ปุ่น
ลำพา
บอกแม่มาสิว่ามันใกล้ตายแล้วหรือยัง
พี่ไม่ไว้ใจ ถ้าเราเจอตัววิลัมพาแล้ว มันจะช่วยให้อะไรอะไรดีขึ้นจริงๆหรือเปล่า
พูดมันออกมาว่าฟ้าเกลียดมัน เกลียดไอ้พวกจุฑาเทพทุกตัว
ฟ้าเกลียดพวกมันทุกคนค่ะ ฟ้าเกลียดค่ะ
มันเจ็บตรงไหนรู้ไหมฟ้า มันเจ็บตรงที่ทุกคนบอกว่าคุณรักผม แต่ผมจะเชื่อได้ยังไงล่ะ ในเมื่อผมไม่เคยได้ยินมันจากปากของคุณเลย
ฟ้าไม่ใช่คนดีนักหรอกค่ะ ฟ้าขอโทษที่ทำให้คุณเข้าใจผิดมาตลอด
ดวงใจเทวพรหมดุจอัปสรเร็วๆนี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus.